นี่ครับตักเออพอป้อมป้ามันหนุนแล้ววะฮะ มันหนุนป้อมหันนะเพื่อนๆพอเถอะ ไปครับเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ ซุ่มถ้วยซุ่มถ้วย สวัสดีครับป้ามนะครับครัวเมืองรถม้าครับเพื่อนๆวันนี้ครับแต่เราบหนุนข้างหัวงามๆนะครับหันละไข่ยาครับนี่เด็ดมันเลยเดี๋ยวเขาจะแกงบหนุนครับเพื่อนๆบหนุนน้อยบหนุนน้อยแกนมองเนี้ยหมอกฝ่ามือนะครับกำลังงามนะ แกงใส่นี่ครับหมูครับจีนหมูโลไปแล้ว แกงหมูด้วยแกงหนุนนุ่มเดี๋ยวนี้ ไปเด้อเพื่อนๆนี่เครื่องเอาครับนี่พักตามนี่เลยครับจะไข่คา อืมบะเขียส้มพริกครับใบปูนกหรือว่าเขาห้องใบ ใบชะพูครับคนภาคกลางห้องชะพูครับคนเมียงห้องปูนกแน่ พักละครับแน่แน่จะไข่ไปเดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันเลยเพื่อนๆแกงบะหนุนครับผม นี่ครับเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วครับ ลงไปกันเลย หมูสามชั้นเท่านี้ครับ ลงไปเลยรอก่อนบะหนุนก็ทำการปอกเรียบร้อยครับเพื่อนๆ คนเมียงเขาฮะแกงเม่น <laughs> แกงเม่น นี่ ผักละ อืม แกงเม่นแกงเม่น แกงเม่นกันเด้อสู <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราตำน้ำพริกกันครับดูพริกตะเรื่อยังโหดเนี่ยซอยจะไข่ไปแล้วนะครับเนี่ย ข่าจะไข่เข้าไปพริก หอมแดงหอมขาวแกนหอมป้อมเออแกนหอมป้อมหมอมีอู้ไปเลยหากหอมป้อม <laughs> มาครับเพื่อนๆแกงเม่นครับแกงเม่นอือไอ้อย่างนี้ไข่ไข่หัวกันเลยบ่ <laughs> ใส่อะไรจะได้ไข่หัวอารมณ์ดีครับ ไป แล้วก็รอลีครับปูแล้วก็ตำเลยครับ จังไข่ก็ระบายลงไปในครกนี่เลยเด้อไอเด้อ <laughs> ตำครับ ถ่ายไกลๆนะครับเดี๋ยวสะเด็นเข้าตาครับ ได้ให้ <laughs> นี่ครับ ต่อไปเขาก็เอาบันนุนนะครับ เจมหนุนเม่นเอาเม่นเอาจงเม่นลงไปน้อง เถิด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 เม่นของเขาครับแกงเม่น <laughs> คนภาคกลางอย่างงง <laughs> อย่างว่าแกงเม่นอย่างว่า <laughs> แกงเม่นใส่หมูคนเมียงบ้านผมห้องแกงเม่นครับ ใส่เข้าไปเลย มาล้ำมือเตะ เตะคนต่ำน้ำพริกปุ่นนะครับ <laughs> นี่ครับตำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เฮาบ่ต้องเอาแหลวล่ำครับเดี๋ยวเฮาเอาหมวกยับยับเนาะเอายับยับเนาะพี่เนาะ
ครับ
เออเหมาะหน่อย แหลวล่ำบัดท่าเดี๋ยวเขาว่าเป็นน้ำพริกปั่นไม่ฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้ตำแต่ครับอืม นี่ครับต่อไปกันนี่ครับอันยังแน่อันยังแน่อันยังแน่ ฮ่า คนเมียงห้องเหรอ ฮ่า คนไทยห้องปลาร้า <laughs> นี่ห้าครับ ใส่หนักแซ่บหนัวเหมาะ ปาดโทพอพี่ได้เป็น <laughs> ได้เป็นน้ำพริกห้าเนี่ยเด้อ เอาห้าตำเข้าไปครับ กะปิเลยเว้ยกะปิเลย รวดเดียวเลย ดอกพอกะปิของเขาไอ้ก่อนเออ แน่ เคย เคยของแต้เนาะ พอดอก ตำเลยครับครับนี่ ตำให้มันเหลียกๆนะครับไอ้ <laughs> เลียกๆแปลว่าอย่างไอ้ ตำให้มันแหลวๆแหลวๆแปลว่าอย่างไอ้ ตำให้มันละเอียดละเอียด <laughs> นี่ครับต่อไปกับ ผงนัวครับอะโตโมโตโม ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าเนาะโตโมโตโม แล้วก็ตำครับผม น้ำพริกของเขาก็นี่ครับถ้าเรียบร้อยก็เนี่ยเรียบร้อย จะได้อู้จะได้ว่าเรียบร้อยก็เรียบร้อย <laughs> ตำไปครับ นี่ครับทุกคน ตักให้ดูก่อน ต้นรอตักได้กระจีน <laughs> บะนูนว่าขึ้นมาเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบะนูนนูนนี่ครับน่าต้มไปสักกำครับเพื่อบะนูนมันเปื่อยครับแล้วเราก็ใส่น้ำพริกครับผม น่ะ แกงบะนูนครับก็ว่าแกงเม่นแน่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  อ่าเพื่อนๆต่อไปกันนี่ครับ พริกแกงเอานะครับลงไปเลย อืม ปล่อยมันเดือดอยู่นะครับ เดือดจะบุยจะบุยจะบุยต่อ ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ตามด้วยทีเด็ดของเขาครับ น้ำล้างครกนะครับ คนเท่าบักเกาบนวัดใส่แล้วมันตึงล้ำเอาก็ใส่เข้าไปครับ <laughs> นี่ครับซอสปรุงรสครับ ใส่เข้าไปเลย ซอสหอยครับหอยจากมหาสมุทรแปซิฟิกครับ ใส่เข้าไปนี่แล้วก็ล้อครับผม นี่ในน้ำพริกเข้าไปครับ เออพอน้ำพริกดอก เตอเปื้อนๆน้ำแกง ยังคือยังเหมาะต่อไปใส่ผักครับผม นะ ผักละครับใบปูนกครับใส่ไปเลย สายเขียวสายเขียว <laughs> อ่าแกงบรรนูนของเขาครับนะ แล้วก็นี่ครับมะเขือส้มครับใส่เข้าไป แล้วก็เตกให้มันยอบยอบลงไปไม่เนาะ <laughs> ขอกลจีนขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยขอพอจีนกำพอทบอกพอบหันบรรนุนหันก็จีน นี่ครับแน่ถ้วยแรกเดี๋ยวเขาผันให้ช่างผู้รับเหมาเป็นมาเชื่อมงาน นี่ครับตีทำงานครับ แบ่งปันกันไปครับคนละถ้วยสองถ้วยนะ ช่าง เอ้า
ผมจะเอาเข้ามาครับ
อ๋อ
กินน้ำ
เออแบ่งกันกินอ๋อครับกำครับกำ แกมนูนเด้อ
ครับผม
นี่ครับ <laughs> ช่างเปิดมาทำงานเล็กนะครับ นี่ครับต่อไปกับ ผักของเขานี่ครับ ลงไปเลย ต้นหอม ผักชีครับหอมป้อมเปอร์ ขอป้าเปอร์ผู้ใจไปกินนักนะครับกินแล้วมันจะบะแข็งครับหมอบนว่าจะนั้นครับมันจะเสื่อมครับ <laughs> ใส่เอาเปิ้งได้เนี่ย <laughs> ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับแกงมนุนครับไป นี่ครับตัก พอป้อมป้ามนุนแล้ววะฮะ <laughs> มนุนป้อมหันนะเพื่อนๆพอเถอะ ไปครับเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ สุ่มถ้วยสุ่มถ้วยเออดอกคือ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  นี่ครับทุกคนแกงมนุนเขาแล้วแล้วครับ ใส่หมูสามจั่นพอ น่ากินครับเพื่อนๆเน็ต เนาะตักสองถ้วยเลยครับ ไปกินข้าวตอนนะครับเพื่อนๆแกงมนุนครับคนเมียห้องแกงเม่นไป นี่ครับคนแหลกประเดิมเขาครับ
มักบ่นุน
มากมนุน ตัดพอดู เปิดหัวเลยลุงเนกินก่อนเปิดแล้วครับ โอ้มืด
โอ้
ตกโตตกโต
ล้ำได้นะ
เออ มากินข้าว นี่ครับอืมเตรียมมากมันหนูเนาะมากิน ตกโตนะตกโตนะเป่ากัน <laughs> ตกโตไหนน้อง <laughs> พอเนาะ
ล้ำได้นะ
เออ ตกโตเลย
อืม ล้ำแต่นะ
มาเพื่อนๆแกงมนุษย์นะผม มาเด้อเพื่อนๆเด้อพอดู กินกับนี่นี่ตกโตบนฟ้านะ แกงมนุษย์เขาครับ มาเพื่อนๆมาครับ แกงมนุษย์ครับพอเลย ตักเต็มถ้วยเนี่ย กำแหลกเขาแกงมนุษย์เขาต้องกินมนุษย์กันหรอจะกินจีนนะ <laughs> ดูครับดูครับ ล้ำแต่นะเพื่อนๆเอาดอก ไปครับทุกคนเพื่อนๆวันนี้อยากกินแกงบะนุนครับ ขึ้นบะนุนเลย ดอกพร้อมหนุนครับเพื่อนๆ นี่ครับตลอดบะนุนงามๆเลยครับเพื่อนๆแกงไส้หมูนี่ตลอดเหมาะ เก้าข้างหัวนะครับ ครับฝากเพจด้วยนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมแล้วปะกันมาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับวันนี้แกงบะนูนครับผม <laughs>